สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารในช่วงเย็นอีกรอบหนึ่ง วันนี้นะเราจะมาเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องของเอฟเฟกต์นะคะ หรือว่า ผลข้างเคียงจากการที่มีการสั่งยุบพรรคก้าวไกล เรียกได้ว่าทำให้สะเทือนเลือนลั่นกันไปทั่ววงการเลยนะมีคนออกมาติดในบ่วงนี้กันเป็นแถวเลยนะคะรวมทั้งคุณวรเชษฐ์เอมเปียนะคะหลายๆคนน่าจะยังคงจำได้อยู่บ้างนะคะว่าคุณวรเชษฐ์เอมเปียหรือว่าคุณเชษฐ์สไมล์บัฟฟาโลนะคะก็เป็นนักดนตรีเป็นมือกลองของทางวงนี้แหละนะคะวงควายยิ้มหรือว่าสไมล์บัฟฟาโลนะคะก็ออกมาแสดงความคิดเห็น อย่างดุเด็ดเผ็ดร้อนนะหลังจากที่ทางศิลปินแห่งชาติหรือว่าคุณแอ๊ดคาราบาวได้ออกมาแสดงความเห็นอกเห็นใจต่อพรรคก้าวไกล ที่ถูกสั่งยุบพรรคไปนะคะแต่ว่าในการแสดงออกของทางคุณแอ๊ดคาราบาวเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อนะคะว่าเขาออกมา แสดงความ เห็นอกเห็นใจอย่างจริงใจอะนะเรามองว่าเขาก็น่าจะ โหนกระแสเพื่อที่จะทำงานเพลงของเขาเพื่อให้มัน ปังขึ้นมาในช่วงที่เขาต้องการให้ คนหันมามองในเรื่องของกระแสคอนเสิร์ตของเขาในวันที่ 5 ตุลาคมที่จะถึงนี้นะยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้เนาะบางคนก็อาจจะมองว่าตัดอะไรได้ก็ตัดไปนะคะก็อาจจะไม่ค่อยออกมาสังคมมากเท่าไหร่ ดังนั้นทางคุณแอดก็เลยเลือกที่จะโหนกระแสในลักษณะแบบนี้แต่ว่าในคนที่เป็นสลิ่มด้วยกันเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ค่อยชอบนะหรือว่าบางคนก็มองว่าคือไม่สนใจอ่ะกูไม่สนใจมันจะโหนหรือไม่โหนแต่ว่าขอให้ได้เหมือนได้ซีนอ่ะคือตอนนี้เรามองว่าใครก็ตามคือเขาฟัดแหลกนะเรามองแบบนี้นะคือขอให้ ตูเนี่ยมีชื่อเสียงขึ้นมาโดยที่ว่าทางคุณวรเชษฐ์เอมเปียเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่เขาก็มองว่ามันเป็นคนที่ตกยุคไปแล้วอ่ะคือเป็นอดีตศิลปินว่างั้นเถอะเป็นคนที่สูงอายุแล้วก็อาจจะไม่ค่อยมีพื้นที่บนข่าว อันนี้เราต้องยอมรับนะว่าเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องจริงเลยทีนี้คุณวรเชษฐ์เอมเปียนะคะได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเมื่อ1วันที่ผ่านมานะบอกว่าเราคือควายรุ่นน้องตัวหนึ่งที่มีพลังแห่งความซื่อๆจริงใจสมองของเรานั้นไม่ใช่สมองควายแก่ๆบางตัวศิลปินแห่งแล้วก็จุดนะแล้วก็บอกครับผมโอ้อันนี้เห็นชัดเลยนะคะว่าเขาต้องการเนี่ยแซะศิลปินแห่งชาตินั่นเองก็เห็นไหมคะว่า งานนี้ไม่สนใจแล้วแหละ ใครจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกูไม่สนใจนะคะ ก็ขอให้ ฟาดฟันได้แล้วตัวเองนั้นมีชื่อเสียงมีกระแสขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนดีแล้วแหละ นาทีนี้นะคะในประเทศไทยเนี่ยแย่งกันเป็นคนดีสีแผ่นดินกันทั้งนั้นเลย คือกล้าที่จะออกมาด่าโดยที่ว่าจริงๆแล้วยังไม่รู้ตื้นลึกหนาบางเนอะแต่ว่าถ้าทำแบบนี้แน่นอนมันได้ใจสลิ่มได้ใจคนที่ปกป้องสถาบัน เหมือนกับการที่ครูแหม่มนะคะเมื่อสักครู่นี้มีก็ได้ทำคลิปสั้นไปแล้วเนอะครูแหม่มเนี่ยก็ได้ใจคนที่เป็นสลิ่มคนที่ปกป้องสถาบันเนี่ยแหละ ตอนนี้ก็เลยลุกฮือกันขึ้นมานะคะว่าจะมีการถอดถอน คุณแอ๊ดคาราบาวศิลปินแห่งชาติ แล้วก็จะไปแจ้งความมาตรา 112 ด้วย คือลุกลามใหญ่โตกันไปเลยอะนะก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ทางคุณแอ๊ดเนี่ยคือกลับลำทันหรือเปล่า <laughs> คือแบบเอ้ยโหนกระแสผิดไปนิดเดียวนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยนะหายนะกันเลยทีเดียว แล้วก็ พอเราเข้าไปดูในความคิดเห็นนะคะ ก็เรียกว่ามีคนมาชื่นชอบ มีคนมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายนะ บอกว่าใช่คอที่ชอบกินบัวลอยหรือเปล่าพี่ บอกใช่ครับผมขอบคุณครับนะคะ โอ้เขาเรียกว่า มีคนมาชื่นชมนะ บอกว่าชัดเจนดีครับพี่ ไม่ต้องหมุนเสาเลยเพื่อชีวิตของกูเองนั่นเอง อย่าไปให้ค่าอย่าไปให้ราคาเราไม่ได้ฟังกันตั้งนานแล้ว คอเอ้ย สมองกลับสับสนกลับไปกลับมาบางครั้งก็เทิดทูนสถาบันบางครั้งก็ด้อยค่า เข้าพวกนั้นทีพวกนี้ทีหาอะไรเป็นแก่นสารไม่ได้ คุณวรเชษฐ์เอ็มเปียก็เข้าไปตอบนะ บอกจริงครับ เขาเลอะเทอะไปเรื่อยเลยครับ บอกเดี๋ยวยุบเดี๋ยววงเดี่ยวเดี๋ยวไม่ยุบอะไรใช่หรือเปล่าอันนี้ใช่นะเห็นด้วยเพราะว่านี่ก็เคยได้ข่าวเดี๋ยวเขาก็บอกว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วจะไม่มีแล้วจะไม่มีคาราบาวแล้วเป็นการอำลาปิดฉากคาราบาวหัวควายอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็งอกออกมาเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นมีมที่คนเขาก็เล่นกันอยู่บ่อยๆเหมือนกันนะว่าอีกแล้วเหรอครั้งสุดท้ายอีกแล้วเหรอนะคะบางคนก็บอกว่า ผมว่าสงสัยรวยแล้วเลยไม่สนอะไรเลยหรือเปล่าก็เลยกล้าที่จะออกมาแสดงความคิดเห็นแบบนี้บางคนก็บอกว่าส่วนมากก็คือเป็นพวกเหล้าเข้าปากแล้วก็เลอะเทอะซะมากกว่านะอย่าไปเชื่อมัน ก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นนะบอกใช่บางครั้งก็บอกว่าเดี๋ยวยุบวงบางครั้งก็บอกว่าไม่ยุบแล้วก็ออกมาเปิดคอนเสิร์ตบ่อยๆนะบางคนบอกว่าเพี้ยนสายเขียวหรือเปล่านะคะก็ล่าสุดนะคะก็มีข่าวออกมาว่าจะมีการจัดคอนเสิร์ตในวันที่ 5 ตุลาคมด้วย เป็นพวกคอแก่ก็มีอาการสมองเสื่อมแบบนี้แหละสับสนไม่สรุปเด็ดขาดตั้งแต่ยุคกลับมาเล่นเป็นเรื่องเป็นราวอะไรเนาะ คอควายเท่าเอ้ยใกล้ที่จะถูกเชือดเข้าไปทุกทีผิดชอบชั่วดีถูกผิดอะไรไม่รู้เรื่องก็ขอลากันตั้งแต่ตอนนี้เลยเด้อไอ้พวกคนไม่มีอุดมการณ์ ไอ้พวกไม้หลักปักขี้เลนอย่าไปให้ค่ามัน ไอ้พวกนี้เงินมามันก็ไปได้ทั้งหมดแหละ ใช่ค่ะคุณเชษฐ์ คุณเชษฐ์เป็นคอน้อยที่มีจุดยืนที่มั่นคง ซื่อตรงกับตัวเองแล้วก็สถาบัน ไม่ใช่เอาแค่ความภักดีของคนรักสถาบันมาทำมาหากินเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง ฝ่ายไหนให้ประโยชน์ก็เอียงไปฝ่ายนั้น นึกถึงตอนที่ร้องเพลงผู้ปิดทองหลังพระรัชกาลที่ 9 ท่านชื่นชมที่แต่งชื่อของท่านมาใส่ในเนื้อเพลงได้ แล้วก็อีกหลายๆเพลงที่เกี่ยวกับชาติศาสตร์กษัตริย์ มันก็แค่ตามกระแสไม่ใช่ออกมาจากใจจริง แก่แล้วเลอะเทอะกะโหลกกะลาไม่เข้าใจความคิดของมันเหมือนกันทำไมกลับกรอบแบบนี้ พวกเราแน่วแน่ในความคิดและก็อุดมการณ์จุดยืนของพี่เชษฐ์เสมอครับ รักเลยค่ะ คอยิ้มตัวน้อยๆ ตอนนี้งงใจกับคอแก่มากเลย เสียดายเวลาที่เคยหลงไปชื่นชม หัวใจดวงนี้ยกให้ทั้งดวงแน่วแน่ในจุดยืนของพี่เชษฐ์เสมอนะคะ ถูกใจเลยค่ะ ใช่เลย คอแก่ที่โลภแล้วก็รกแผ่นดิน นับถือหัวใจพี่เสมอครับ ชัดเจนตรงไปตรงมา หัวใจพี่มีคุณค่าและน่าชื่นชมจริงๆ แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไร้จุดหมาย ใช่ค่ะ คอที่ยิ่งแก่ก็ยิ่งกะโหลกกะลาหาคุณค่าในตัวเองไม่มีเลยค่ะ คอตัวนั้นคือใครครับ ผมตกข่าวนะคะ ก็มีคนเข้าไปชี้ทางสว่าง คือเรามองว่าเห็นไหมคะว่าพอตัวเองได้ผลประโยชน์เนี่ยก็จะมีการอวยกันสุดลิ่มทิ่มประตู แต่ถ้าเกิดว่าตัวเองเสียผลประโยชน์ก็จะด่าสาดเสียเทเสียเลย ซึ่งทุกคนคงจะรู้อยู่แล้วว่าประวัติของแอดที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีในการสอบว่าจะล้มล้างสถาบันเลยนะ แต่เขาพลาดแค่ตรงนี้คือกลายเป็นว่าหายนะเห็นได้ชัดเลย แล้วก็สลิ่มเนี่ยก็มารุมกินโต๊ะกันเลยทีเดียว แล้วก็มีคนมาด่าทอเยอะแยะมากมายนะ บอกว่าคือคนคนนี้เคยด่าคนที่ทำเกี่ยวกับเครื่องดื่มชูกำลัง แต่กลายเป็นว่าสุดท้ายตัวเองก็มาร่ำรวยจากการขายเครื่องดื่มชูกำลัง จะไปเอาอุดมการณ์อะไรกับคนพวกนี้นะคะ บางคนก็บอกว่านี่มันคือคอที่ร่วมกับ B12 นี่หว่า อันนี้ก็เป็นการแซะนะ เครื่องดื่มชูกำลังของที่เขาผลิต คนเรานี่ก็นะ ถ้าอยู่เฉยๆ ก็ยังทำให้คนรักแล้วก็นับถือได้ แต่ยิ่งนานวันก็ยิ่งน่ารังเกียจ ดีแต่แหกปากด่าคนอื่นเขา สิ่งแย่ๆที่ตัวเองทำเนี่ยมันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย คุณวรเชษฐ์อาจจะไม่ได้มีเงินเยอะ หรืออาจจะมีก็ได้ผมไม่รู้ แต่สิ่งที่คุณทำนั้นมันสุดยอดมากต่อสังคม อันนี้คนจำนวนไม่น้อยเลยที่ได้รับรู้ ขอบคุณที่หยิบยื่นสิ่งดีๆต่อสังคม คนที่ไม่มีกำลังช่วยก็แค่แยกแยะผิดชอบชั่วดีให้ออก เพราะถ้าทำแบบคนที่มีชื่อเสียง แยกดีชั่วไม่ออกบ้านเมืองมันก็จะเกิดความวุ่นวาย โอ้โห แล้วก็มีคนมาบอกรักคุณวรเชษฐ์กันเต็มไปหมดเลยนะ บางคนก็บอกว่า เสียใจเสียความรู้สึกอุตส่าห์ติดตามมาตั้งแต่สมัยวัยรุ่น เพลงแต่ละเพลงนั้นก็ เป็นเพลงที่ติดหูติดตาติดใจ สามารถจำแล้วก็ร้องได้ ศิลปินแห่งชาติมาจนกระทั่งถึงตอนนี้ลบไปหมดเลย ผลประโยชน์ทำให้คนเปลี่ยนไปมากได้ขนาดนี้พ่อหลวงคงดูอยู่บนฟ้าหวังว่าสิ่งที่พี่ได้ยินมามันจะเป็นในทางบวกบ้าง รักพี่เชษฐ์เหมือนเดิมจุดยืนเดียวกันที่ชัดเจน รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ บางคนก็บอกว่าเข้ามาดูไลฟ์ของพี่เชษฐ์ดีกว่าเยอะเลยเหล้าเบียร์ไม่มีมีแต่งานเพื่อสังคมต่างกันราวตึกใบหยกนะคะ บางคนก็บอกว่าคอเพื่อกรูครับนะ กรรมมันก็คือการกระทำสำคัญยิ่งกว่าคำพูด อนุโมทนากับทุกบุญกุศลด้วยฮะนะ กรรมดีคิดง่ายๆทำง่ายๆไม่ต้องไปประดิษฐ์คำพูดให้ดูโออาแต่การกระทำมันน่าถมถุยหรอกนะครับนะ คอที่เจริญแล้ว คอในตม คอหลงวัด คอไม่มีอุดมการณ์คอชรานะคะ ก็เห็นไหมคะ ตอนนี้ทัวร์ทุกสายก็ไปลงที่ทางคุณแอ๊ดคาราบาวเนี่ยแหละ คอแก่สมองกลับทำสอดอเหมือนพืช สวมีสระอะ เฉกเช่นเดียวกับผักตบชวาที่ลอยตามน้ำขึ้นน้ำลง หาเอาความแน่นอนไม่ได้เลย ไอ้พวกคอเฒ่าไร้ศักดิ์ศรี เริ่มเข้าใจคำว่าแก่กะโหลกกะลาโหนซ้ายทีโหนขวาที พูดอย่างทำอย่างไม้หลักปากขี้เลน ชื่นชมในจุดยืนของคุณเชษฐ์เสมอมาครับ ชัดเจนมาก ผมก็คอตัวหนึ่งเหมือนกัน แต่ไม่ใช่พวก เขาคอนะครับ พวกเพื่อชีวิตกูก็ไปไกลๆด้วยเช่นกัน รักพี่รักหมดใจเลยครับพี่เชษฐ์สุดยอดเลยครับคุณเชษฐ์สุดยอดเลยครับพี่ คนนั้นไม่ไหวจริงๆกลับไปกลับมาผมรับไม่ได้เลย เคยชื่นชมอย่างไรวันนี้ในใจก็ยังชื่นชมคุณเชษฐ์สไมล์บัฟเหมือนเดิม หนูชัดเจนค่ะ หนูเป็น FC ของคอเฒ่า แต่ว่าเรื่องการเมืองเนี่ยหนูเห็นต่างกับเขาเลยนะ พี่พูดมาถูกหมดเลย คนเรารักสถาบันให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ เอออันนี้ก็แปลกเนาะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกอะที่ผ่านมาเราก็ไม่เคยเห็นนะว่า คุณแอดเขาจะมีจุดยืนที่ไม่ได้รักสถาบันตรงไหนเนี่ยเห็นไหมคะว่าคือคนเราถ้าพลาดแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยคือคนไทยเราเนี่ยเป็นคนที่จะบอกว่าชอบซ้ำเติมก็ว่าได้นะหรือว่าบางคนก็อาจจะไม่ค่อยดูเหตุผลนะนี่ขนาดนะอันนี้ต้องขออธิบายก่อนนะนี่ขนาดว่าเราเป็นคนที่อยู่คนละขั้วกับแอดเนี่ยนะ คือเราไม่เห็นด้วยกับแอดในการโหนเจ้าอะนะก็ต้องบอกตามตรงเลยว่าการมาโหนแล้วมาโหนด้วยความที่ว่าถ้าโหนเจ้าแล้วจะต้องเป็นคนดีเนี่ยอันนี้เราก็ไม่เชื่อนะเพราะที่ผ่านมาหลายคนจำได้ไหมเอ่ยไม่ว่าจะเป็นโจ้ถุงดำหรือว่าไม่ว่าจะเป็นประสิทธิ์เจียวกก อันนี้ก็เป็นล้วนแล้วแต่เป็นจิตอาสา 904 ทั้งสิ้นเลยนะเป็นคนที่บอกว่าตัวเองเป็นคนดีโหนเจ้ามาโดยตลอดแต่สุดท้ายแล้วก็เนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนจำเราก็เลยไม่เข้าใจว่าคนพวกนี้ไม่เคยมีบทเรียนหรือยังไง แล้วเนี่ยขนาดว่าเราไม่ได้อยู่พวกเดียวกันกับคุณแอดเนี่ย คือพอมีสถานการณ์แบบนี้เรายังมองว่า แอดเนี่ยไม่ได้ล้มเจ้าไม่ได้มีแนวคิดอะไรที่มันเปลี่ยนไปเลยนะคือเราก็มองว่าเขาก็เป็นคนที่ เหมือนแสวงหาทางด้านธุรกิจ ก็คืออะไรที่มันโหนได้แล้วเขาจะได้ผลประโยชน์เนี่ยเขาก็โหนแต่ว่ามันโหนผิดคีย์ไงมันเลยมาเจอวิบากกรรมตรงนี้ <laughs> เจอวิกฤตตรงนี้แต่ว่าคุณเคยเห็นคนที่เคยเป็นพวกเดียวกับเขาไหมพอไม่ได้ผลประโยชน์นี่คือแม่งถีบหัวส่งเลยนะ แบบเรียกว่า พลิกหน้ามือเป็นหลังทีเลยคุณดูก็แล้วกันเนี่ยคือคุณดูนิสัยของสลิ่มมันจะเป็นลักษณะแบบนี้คือไม่ฟัง เหตุผลหรือว่าไม่เคยคิดวิเคราะห์แยกแยะอะไรเลย พอไม่ได้ดั่งใจก็เนี่ยก็ยัดคดีให้เลยแล้วก็สาดเสียด่าสาดเสียเทเสียด่าว่าแบบโอ้โหเหมือนชัวร์มา100 ปีอย่างนั้นน่ะอันนี้คือความเป็นเนื้อแท้ของพวกบรรดาสลิ่มนะคะที่เขาจะไม่ได้คิดวิเคราะห์แยกแยะก็คือพอเห็นอะไรที่มันไม่เข้าพวกไปกับเขาเนี่ยเขาก็จะออกมาด่าแล้วก็เรียกว่า กลับหน้ามือเป็นหลังมือไปเลยนะคะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันวิพากษ์วิจารณ์นะคะว่าคุณเห็นด้วยกับมี่หรือเปล่าหรือว่าคุณมองว่าคุณแอดเนี่ยเขาถูกใครซื้อไปก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้นะคะต่อมาก็มาดูกันต่อ บางคนก็บอกว่าอ๋อมันเป็นพวกคอแก่ที่ดูดสายเขียวเข้าไปมากก็เลยเพี้ยน สมองกลับมาทิ้งท้ายกันอีก2คนกันละกันบอกว่าการกระทำสำคัญที่สุดนับถือจิตใจที่มั่นคงเป็นแบบอย่างของพิเชษมากกว่าคอแก่ๆที่ดจรห่อด้วยเปลือกนักธุรกิจแสวงผลประโยชน์มากกว่าให้ประโยชน์ไม่เหลือความเป็นศิลปินเลยยิ่งกว่าไม้หลักปักขี้เลนสร้างบ้านเอาไว้บนกองทรายจะรอดูบั้นปลายสุดท้ายของมัน อีกท่านหนึ่งบอกว่าไม่ผิดหวังเลย คออีกตัวหนึ่งที่บอกว่าศึกษาธรรมะมาอย่างดี แต่ก็ยังแยกแยะผิดถูกไม่ออกยังปักขี้เลนอยู่เอนไปเอนมา ผิดกับพี่มันช่างต่างกันเสียจริงๆ โอเคนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในจุดยืนของคุณแอดกันละกันว่าย้อนแย้งหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ขอไปที่ข่าวของทางสื่อไทยรัฐกันละกัน นี่เป็นบทความเมื่อปีพ.ศ. 2566 ในช่วงเดือนตุลา แอ๊ดคาราบาวไม่เอาแล้วการเมือง จะมีเพียงแค่2เรื่องที่จะใช้แต่งเพลงหลังจากนี้ หลังจากที่ออกมาประกาศว่าจะมีการปิดตำนานวงคาราบาว งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆใจหายกันไม่น้อย เพราะว่าวงคาราบาวเพลงเพื่อชีวิตนี้อยู่กับแฟนๆเพลงมานานหลายสิบปี เห็นไหมคะ เนี่ยแหละ <laughs> ออกมาบอกว่าจะเลิกจะเลิกจะเลิกนะคะ มันเหมือนกับว่าเป็นการโหนกระแสไปเรื่อยนั่นแหละ ผู้คนก็เริ่มจับไต๋ได้ละ ล่าสุดนะคะในปีพ.ศ. 2566 แอ๊ดคาราบาวก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางด้าน Facebook ส่วนตัวเปิดเผยถึงกิจวัตรประจำวันที่เจ้าตัวได้ทำในตอนนี้ พร้อมกับแสดงจุดยืนที่ชัดเจนของตัวเองนั้นเกี่ยวกับการแต่งเพลงให้ได้ฟังกันเอาไว้ว่า วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมนั้นออกกำลังกายตามปกติ วิ่งเครื่อง 45 ถึง 46 นาทีต่อ 6 กิโลเมตร เมื่อคืนเลิกไม่ดึกครับ มูลนิธิคุณอาเภาสารสินได้จ้างผมไปแสดงที่โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงรามอินทรา เล่นราวๆประมาณ 2 ชั่วโมงเต็มๆ ในเวลา 3 ทุ่มกับเพลง 28 เพลง ผมกลับมาบ้านก็มานั่งเปิดเพลงฝรั่งฟังต่อ แล้วก็หลับไปตอนเที่ยงคืน ตื่นมาอีกทีก็ตี 3:30 ก็เลยมานั่งแต่งเพลงได้อีกเพลงหนึ่ง เป็นเพลงเพื่อพี่น้องผู้พิทักษ์ป่า ชื่อว่าเสียงเพรียกจากไพรพง พอดีเลยที่พี่ยอดมอนไตพลเอกสุทัศน์จารุมณี เพื่อนรักของผมได้ส่งบทกลอนที่มีคุณค่ามาให้ทางไลน์ผมก็เลยขอนำมาดัดแปลงเป็นเพลงเพื่อผู้พิทักษ์ ซึ่งหลังจากที่ส่งเพลงกับเนื้อร้องไปให้ท่านก็ขอยินดี และก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้พิทักษ์ป่าด้วยเช่นกัน กราบขอบพระคุณพี่ยอดมอนไตมาณที่นี้ด้วยครับ หลังจากแต่งเพลงเสร็จเสียงอาซานก็ดังขึ้นพอดีจากสุเหร่าลำสาลี ผมก็เลยนอนต่ออีก2 ชั่วโมง ตื่นมาผมก็หาไข่ต้ม ผลไม้แล้วก็น้ำมะพร้าวอ่อนกินเป็นมื้อเช้า ชีวิตผมที่เหลือจากงานแสดงคอนเสิร์ตก็คือกินกับนอนแล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอ มันช่วยให้กินอิ่มนอนหลับแล้วก็มีสมองที่แจ่มใส เมื่อจะต้องเขียนงานเพลงครับ เพลงที่เขียนในช่วงหลังนี้นอกจากจะเป็นการให้กำลังใจผู้คนในการสู้กับอุปสรรค ไม่ว่าจะเรื่องงานความรัก ความเจ็บป่วยธรรมะแล้ว ก็จะมีเพียงแค่2เรื่องที่ผมจะทำก็คือเรื่องเพื่อสันติภาพกับสิ่งแวดล้อม ไม่เอาแล้วกับการเมือง แก่แล้วขอหันหลังให้กับการเมืองตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ผมจะพยายามรักษาจุดยืนนี้เอาไว้ให้เหมือนกับที่ผมวิ่งมาตลอดระยะเวลา 35 ปี ผมคิดว่าคงมีเวลาไม่เกิน 15-20 ปี สมองก็คงจะเสื่อมถอย นี่แหละครับเป้าหมายชีวิตของผมที่ยังคงโลดแล่นอยู่ในวงการดนตรีต่อไป ในฐานะของนักแต่งเพลง ผมไม่ใช่ราชาสามช่าอีกต่อไปแล้วครับพี่น้อง ฮ่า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 แล้วเจอกัน งานนี้ก็เป็นจุดยืนของทางคุณแอดเห็นไหมคะว่าคุณแอดบอกว่าคุณแอดเนี่ยจะไม่ยุ่งเกี่ยวการเมือง แต่ว่างานนี้นะคะ คือเหมือนกับว่าช่วงนี้เขาศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกหรือเปล่า เพราะว่าปี 65 ก็ไปมีเรื่องกับผู้ว่าสุพรรณ เกือบจะถูกฟ้องร้อง เกือบจะโดนปลดออกจากศิลปินแห่งชาติ พอมาปีที่แล้วนะคะ ก็เนี่ยแหละแสดงจุดยืนเอาไว้แบบนี้ แต่ก็กลับกลายเป็นว่านะคะ ในปีนี้ก็มามีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านการเมือง งานนี้การเมืองเต็มๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเส้นทางของคุณเชษฐ์สไมล์บัฟกันนิดหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นข่าวเมื่อปี 66 ในเดือนพฤษภาคมบอกว่าเชษฐ์สไมล์บัฟถูกสามกีบด่าว่าสลิ่มหลังโพสต์ดึงสติ พวกคลั่งการเมืองอย่าล้ำเส้นสถาบัน เป็นประเด็นขึ้นมาทันทีหลังจากที่นักดนตรีชื่อดังวรเชษฐ์เอมเปีย มือกลองของสไมล์บัฟได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ว่า จะทำอะไรก็ทำไปสิครับ แต่ไม่ควรไปแตะต้องเบื้องบน อย่าล้ำเส้นฮึกเหิมเกินไป โอ้อวดโชว์เอาดีเข้าตัวโยนความไม่ดีให้คนอื่นไม่เท่เลยนะ ทุกๆตระกูลของคุณก็มีคนรวยๆทั้งหลายมาขออาศัยแผ่นดินประเทศไทย จากไม่มีอะไรมาเลยจนกลายมาเป็นมหาเศรษฐีร่ำรวยระดับแสนล้านในเมืองไทย แต่รุ่นลูกๆของคุณสมัยใหม่ควรที่จะระลึกนึกถึงคุณแผ่นดินไทยเอาไว้บ้างนะครับ ผมไม่ยุ่งการเมืองแต่ถ้าเกิดว่าใครล้ำเส้นเกินไปเราก็เป็นคนรักแผ่นดินไทย จะอยู่เฉยได้อย่างไร เพราะเรานั้นคือคนไทยแท้จริงๆครับ โดยโพสต์ดังกล่าวนะคะก็มีคนเข้ามาแสดงความเห็นด้วย แต่ที่ส่วนน้อยก็ยังโยงเข้าไปเรื่องที่ว่าเข้าสู่การเมือง โดยมีการด่าทอเจ้าตัว จนกระทั่งเจ้าตัวมีการโพสต์อีก2ข้อความ โดยข้อความแรกเป็นการแชร์ข่าวที่ตนเองนั้นถูกทัวร์ลง ระบุว่า ผมภูมิใจและก็ยินดีและก็ชอบมาก ยอมรับในชื่อใหม่ ที่หลายๆคนเรียกผมว่าเป็นเชษสลิ่มบัฟฟาโลครับ หากสิ่งที่ผมโพสต์ที่ไม่เข้าใจกันในทุกๆฝ่าย ผมก็ขอโทษนะครับ เข้าใจด้วยเหตุและผลครับ เราก็รักกันได้เหมือนเดิม ผมรับฟังทุกแนว แต่ผมก็ลบแล้วก็บล็อก แค่คนที่ไม่มีตัวตนในโปรไฟล์ และใช้คำไม่สุภาพเท่านั้นเอง ท่านใดที่คอมเมนต์ในทุกๆแนว ผมก็ไม่ได้ไปลบเลยนะครับ ในขณะที่อีกโพสต์หนึ่งนั้นเจ้าตัวได้มีการแชร์เพลง พ่อสอนให้พอเพียง ผลงานของตนเองพร้อมกับระบุว่า ก่อนนอนค่ำคืนนี้ผมภูมิใจมากที่ได้ชื่อเป็นสลิ่ม ขอมอบเพลงนี้ให้แก่ท่านใดที่เป็นสลิ่ม เป็นสลิ่มไปกันกับผม ฟังเพลงพักผ่อนกันครับ เชษสลิ่มบัฟฟาโล เพลงพ่อสอนให้พอเพียง ฝันดีครับทุกท่าน อันหนึ่งเป็นที่น่าสังเกตว่าก่อนหน้านั้นในการโพสต์ในเรื่องของการช่วยเหลือคนด้อยโอกาสของเจ้าตัว ก็มีการพูดถึงการทำงานของภาครัฐในบางเรื่องนั้น ดูเหมือนว่ามือกลองคนดังจะเป็นขวัญใจของบรรดาชาวเน็ต ที่สื่อให้คำนิยามว่าสามกีบไม่น้อย ทว่าครั้งนี้กลับตรงกันข้าม แถมชาวเน็ตกลุ่มที่ว่านี้ยังไล่เจ้าตัวให้ไปอยู่ในฝั่งการเมืองที่เห็นต่างกับตัวเองอยู่ หรือที่เรียกกันว่าพวกสลิ่มอีกต่างหาก อันนี้ก็ นี่เข้าไปดูใน Facebook ของคุณวรเชษฐ์เอมเปียนะ ก็เหมือนเขาก็พยายามที่จะช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาส ไม่ว่าจะเป็นคนที่เก็บของเก่าขาย คุณเชษฐ์ก็พยายามที่จะเอาอาหารการกินอะไรไปให้นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของการเหมือนที่เราเห็นอะคือต้อง PR ก็คือถ่ายรูปเก็บทุกช็อตอะนะ ก็อันนี้อาจจะเป็นแนวทางของเขาก็ได้ แต่ว่า ลักษณะแบบนี้เราเคยตั้งคำถามเหมือนกัน เราไม่เข้าใจอะว่า คนดีที่ต้องทำดีหน้ากล้องอะ เข้าใจใช่ไหมคะ ก็คือถ้าทำดีก็ทำได้แต่ว่า คือทำไมมันต้องถ่ายเก็บทุกช็อตให้คนอื่นเขาได้รับรู้ว่าเราทำดีอะไรเงี้ย แต่ว่าโอเคนี้ก็เป็นแนวทางของเขาก็แล้วกันว่า มีบางคนที่เขาชอบแนวนี้นะ เห็นไหมคะว่าไม่ว่าจะเป็นการทำบุญที่วัดด้วยเช่นกัน บางคนก็บอกว่าผู้ไม่ประสงค์ออกนาม แต่บางคนนี่คือเขียนยันโคตรอะว่าบริจาคเท่าไหร่ 10 บาท 20 บาท 100 บาท อันนี้คือสมมุตินะคะ แต่ว่าเนี่ยคือมันแล้วแต่คนไง แต่ว่า ในการทำความดีของคุณเชษฐ์เนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนที่มี่ได้เล่าให้ฟังว่าเขาก็จะถ่ายทุกช็อตคือเก็บอาจจะต้องการทำสถิติหรืออาจจะต้องการบอกให้คนอื่นเขาเห็นก็ได้ว่าวันนี้เราทำดีไปกี่เม็ดแล้ว เราสะสมได้กี่เม็ดแล้วอะไรแบบนี้ ก็เลยอาจจะมีบางคนก็เข้าไปชื่นชมนะว่าคุณเชษฐ์ก็ช่วยเหลือคนอื่นดีแต่พอมาในเคสเนี้ยคนก็มองว่าเขาก็ออกมาเป็นสลิ่มที่ออกมาปกป้องสถาบันแต่โอเคอันนี้ก็แล้วแต่ความคิดของทุกคนก็แล้วกันมี่ต้องบอกก่อนนะว่ามี่ก็ไม่เคยไปติดตามเขาด้วยเช่นกันก็มีเพียงแค่กระแสข่าวบางกระแสที่พอมันมีมาเราก็จะเข้าไปดูทีนึงอย่างในเคสเนี้ย เราก็มองว่าเขาก็มองว่ามันจำเป็นที่ต้องออกมาเหมือนฟาดฟันอะ ในฐานะที่ว่าพอเจอรุ่นพี่แสดงความคิดเห็นแบบนี้ออกมาก็ต้องออกมาฟาดเลยว่ากูคือคนดีนะกูออกมาปกป้อง ให้ คนอื่นได้มองเห็นว่าคนที่เป็นผู้ร้ายก็คือทางพรรคก้าวไกลนั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่มี่ได้พูดไปว่ามี่ก็ยังไม่ได้มองเห็นเลยนะว่าตัวของแอ๊ดคาราบาวเนี่ยเขาจะมาเห็นดีเห็นงามกับพรรคก้าวไกลคือเราไม่ได้มองอย่างนั้นเลยเรามองเพียงแค่ว่าเขาโหนเพื่อหาผลประโยชน์ก็แค่นั้นเองตอนนี้ก็คงจะเป็น แล้วแต่ความคิดใครความคิดมันก็แล้วกันเพราะว่าในขณะที่มีคนฟังมี่อยู่เนี่ยก็อาจจะมีคนที่คิดเห็นต่างไปจากมี่ก็ได้ อาจจะมีคนมองว่าแอดเนี่ยมันกะโหลกกะลาหรือว่าเปลี่ยนอุดมการณ์ไปแล้วหรือว่าแก่แล้วเลอะเลือนนานนี้ก็แล้วแต่ทุกคนจะวิพากษ์วิจารณ์แต่ว่าณวันนี้นี่คือสิ่งที่เรานำมาเสนอให้ทุกคนได้ฟังทั้งสองด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านของคุณเชษฐ์สไมล์บัฟหรือว่าคุณแอ๊ดคาราบาวเพื่อนๆได้รับฟังข่าวแล้วก็ตัดสินกันเอาเองนะคะในข่าวสารในมุมมองที่มีนำมาเสนอให้อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ